สวัสดีจ้าครับ วันนี้ ตื่นเช้าแล้วก็วุ่นวายมากๆเลย ตอนนี้เพลินกำลังดู Palm Day แบบ Inception อยู่ แล้วก็ กำลังถ่าย Palm Day อยู่ตอนนี้ด้วย มันก็เลยงงๆ แต่นั่นแหละตอนเช้ากูขี้เกียจอัดแบบง่วงมากๆ คือเพลินปลุกประมาณ8โมงป่ะ8โมงกว่า เพราะวันนี้เพลินมีนัดไปทำกายภาพ เดี๋ยวค่อยให้เพลินรีวิว ก็ ไปส่งเพลินเสร็จกูกลับมานอนดู Resident Evil ตอนสุดท้ายก็ยังไม่ทันจบเลย เพลินก็โทรมาเรียกบอกว่า เออกลับไปรับได้แล้ว แล้วก็เลยกลับไปรับเพลิน แล้วก็ วนกลับมา มาเอารถเพลินไปเติมแก๊สเติมน้ำมันใช่ไหม ก็ไปแมคโครต่อแล้วก็ซื้อเนื้อมา ซื้อเนื้อพิคันย่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน จะเด็ดหรือไม่เด็ดยังไง เดี๋ยวเย็นนี้จะลองทำดู สรุปเพลินกลับพรุ่งนี้ตอนเช้าตี 5แต่ว่าแล้วก็วันนี้ก็คงอยู่ด้วยกันตอนเย็นก็คงทำเนื้อกิน แล้วก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีเรื่องวุ่นวายแล้ว เพลินจะออกไปไหนอีกหรือเปล่าวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเพลินก็จะดู Palm Day ที่ยังไม่ได้ดูนะ ของเมื่อวานที่เราไปเที่ยวกัน นั่นแหละครับ ตอนแรกกะว่าจะทำไข่เจียวอะไรกินก็ไม่ได้ทำก็ กิน วันนี้กูได้กินลุงหันด้วยนะ ลุงหันที่ต้องต่อคิว3 ชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าเพลินอ่ะไปทำกายภาพตรงนั้นพอดีเลย ตรงร้านลุงหันพอดีเลย ก็เลยอ่ะโอเค งั้นเรานั่งรอกันแป๊บหนึ่งวันนี้ก็รอนานอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับแต่ก่อน ประมาณ20 นาทีได้ แต่ก่อนคือไม่ต้องรอเลยไปถึงกิน อุ้ยแต่ก่อนมี 4-5 โต๊ะเองอย่างที่บุ้งเห็นนะเดี๋ยวนี้อุ้ยยิ่งใหญ่แล้ว นะ โอ้ยดีนะเขายังไม่ลืมเรา ทักใหญ่ทักใหญ่แต่ว่าน่ะรุ่นใหญ่ใส่ทองเส้นเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะครับ
รีวิวหลังจากที่ปลุกปาล์มตอน8 โมงอะเหรอเมื่อกี้เพิ่นได้ยินนะปาล์มพูด
ใช่ ใช่ใช่
ว่าเพลินเพลิน เป็นเหมือนคนพนักงานออฟฟิศที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอะที่แบบไม่ต้องเป็นพนักงานออฟฟิศคนที่ชอบนั่งในท่าเดิมหรืออยู่ในท่าเดิมนานๆมันก็จะตึงใช่ไหมคอบ่าไหล่ตึงขึ้นมาแล้วเพลินก็ชอบเป็นไมเกรนแล้วเพลินรู้สึกว่ามันตึงช่วงกล้ามเนื้อตรงคอหลังคออะไรเงี้ย แล้วเพลินก็เจอกินก๋วยเตี๋ยวลุงฮันแล้วก็เจอร้านแบบคณะกายภาพก็ลอง Google ดู แล้ว พอทำอ่ะจองคิวไม่ยากอะมาตั้งแต่จองคิวก่อนก็คือโทรมาจอง จองคิวไม่ยากเขาเรียกว่าอะไรอะคนไข้ใหม่ให้มาก่อนครึ่งชั่วโมงกรอกประวัติกรอกอะไรปุ๊บยื่นปุ๊บแล้วก็ได้ทำเพลินก็ได้ทำวันนี้ที่เพลินทำก็มีอัลตราซาวด์มีเหมือนเป็นกระตุ้นไฟฟ้าหรืออะไรก็ไม่รู้น่ะเป็นไฟฟ้า แล้วก็มีประคบร้อนยืดกล้ามเนื้อแล้วก็สอนออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเอาเป็นกายบริหารเอาไปทำก็เบ็ดเสร็จแล้วราคาก็โอเคไม่แพงเมื่อเทียบกับที่อื่นๆแล้ว
ราคาเท่าไหร่
1,200
เฮ้ยใช้ได้
เออหรือว่าใครแบบมีอะไรถูกกว่านี้หรืออะไรยังไงก็แนะนำมาได้นะแต่เพิ่นว่านี่มันก็โอเคไม่ค่อยป้ายยาไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรยัดเยียดอะไรเท่าไหร่
อืม
โอเคเดินทางสะดวกใกล้ดี
ออกกำลังกายยังไงไหนไหนทำให้ดูหน่อย
<laughs> หด
<laughs> ท่าเบ่งเหนียงเหรอ
หดคอ
เบ่งเหนียงแล้วก็หลังตรงต้องหลังตรง
เพราะว่าบางทีที่เรานั่งหน้าคอมนานๆหรือก้มเล่นโทรศัพท์อ่ะมันจะมีกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ข้างในอ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้แปลกๆมันยืดปกติมันสั้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
สเปรย์ยูโรกัสเหรอ
เออ เออคือซิสอ่ะพอยื
อ๋อไอเดอร์สวิงเหรอ
ดคอบ่อยๆมันก็จะยืดพอมันยืดแล้วคอแล้วก็จะยืดเขาก็เลยให้เราทำ
เอาแล้วคอเรายืดเราจะกลายเป็นยีราฟเลยวะ
ยีราฟมีกระดูกคอ7 ชิ้นเท่ามนุษย์นะเผื่อมีคนถามนะไปตอบนะ
อย่าเอาโฟกัสหน่อยเราพูดเรื่องโฟกัสหน่อย
มันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกมันนานเกินไปแล้วแบบมันก็มีช็อตหนึ่ง ตอนช็อตหนึ่งตอนที่แบบอ้อประคบเสร็จแล้วอ่ะพนักงานกายภาพอะเขาเรียกหมออะไรก็ไม่รู้อะคนนักกายภาพอ่ะมายืดกล้ามเนื้อ
นักกายภาพ
แล้วเหมือนเขาก็ดึงคอคนขึ้นอย่างเงี้ย
อืม คอขาดเลยปะ
ไม่ขาดแล้วเพื่อนรู้สึกว่ามันนานมากเลยจริงๆมันอาจจะไม่นานก็ได้เพื่อนแบบไม่ไหวแล้วเออไม่ไหวแล้ว
สมาธิสั้นเหรอ
โอ้ยเพื่อนต้องนอนนิ่งๆไงโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้อะไรก็เล่นไม่ได้ <laughs> นอนโอ้ยไม่ไหวแล้วใจจะขาดเมื่อไหรจะเสร็จออกไปออกไปออกไปจากร่างกายฉันอย่างเงี้ย
ควรต้องเตือนเพื่อนๆเรื่องเรียวนะอย่าดูเยอะนะ
เออเพลินเพลินนะเพลินว่าเพลินเป็นโรคกระเพาะจากการดูรีวิวใน IG
TikTok ด้วย เออ เออต้องเตือนเพื่อนๆนะ
มันรู้สึกว่ามันทำให้เฟิร์นกินข้าวได้น้อยลงเพราะว่ากินไป3 คำแล้วก็เบื่อบางทีก็ไม่อิ่มหรอกแต่ มันนานไม่อยากเคี้ยวไม่อยากทำอะไรอยากเปลี่ยนกิจกรรมทำ
TikTok อะอย่าดูกันเยอะ <laughs> สมาธิสั้นกันไปหมดแล้ว
ไม่ดี แต่ถ้า
<laughs>
มันรบกวนการใช้ชีวิตอะหรือมันทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วเราเป็นโรคกระเพาะจริงๆแล้วก็ไปหาหมอ
ก็รู้ตัวนี่ก็ดีนี่ <laughs> ไปหาหมอซะนะ <laughs> สมาธิจะได้ยาวขึ้น
จากเรื่องโรคกายภาพไปเป็นโรคสมาธิสั้นแล้วตอนนี้เฟิร์นก็ไม่ไหวแล้วเฟิร์นดุกดิกเท้าอยู่เพื่อแบบให้มีกิจกรรมทำแต่ปากก็พูดไปตรงเนี้ยแหละค่ะ
<laughs> พอแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว น้ำอะไรหยดใส่เฟิร์นอ่ะ
แม่ อ่ะข้ามวันมาเจอกันตอนเย็นเลยก็กินเนื้อทำเนื้อที่ซื้อมื้อเช้ามากับเพลินแล้วก็จะเยี่ยม
อันนี้เห็น
เห็นเพลินเนื้ออร่อยไหมชอบไหมแล้วก็หุงข้าวด้วย
เฟิร์นจะหิวอีกแล้ว
เพื่อนหิวไปแล้วเหรอเขาก็มีข้าวนะเขาหุงไว้แล้วก็มีไข่เจียวที่ทำไว้ให้เพลิน
ไข่เจียวหวาน
ไข่จะกินหรือเปล่าไม่กินก็ไม่กินก็ได้นะ ใส่ฮะใส่หัวคือไม่กิน
ไม่กินตอนนี้
กินพรุ่งนี้เช้า ทำไว้ให้เพลิน
มันจะ
เป็นไรอ่ะ
ต้องตื่นตี
ก็นั่นน่ะสิแล้วสายชาร์จเพลินเสียอีกเซ็งว่าเซ็งว่า ไปเจอกันพรุ่งนี้แค่นี้แหละ
พูดด้วย
ว่า
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Palm Day นะครับชัดเจนนะเคลียร์เข้าใจไหม เห็นหน้ากูปะเนี่ยก็ไม่รู้โอเคไป